หัวเตาปูทั้งกลางเว้นกลางคืน
ที่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เตรียมเตรียมของ
หอมกระเทียม
เตรียมผัก อันนี้ก็ น้องแหม่มกำลัง
แกะกระเทียม
ทักทายกับ เอฟ ซี หน่อยน้องแหม่ม
สวัสดีค่ะ แกะกระเทียมค่ะ
แกะแกะกระเทียมใส่ถุง
เดี๋ยวจะสิเก็บเศษไม่ถิ่มให้
ไว้ ไว้แต่ ไว้แต่เฮ็ดอาหารเนาะ กระเทียมนี่มันเป็นกระเทียมใหญ่มันบ่ป้านาง
แม่น
กระเทียมจีนใหญ่เนาะ
อืมแม่น เขาเรียกว่าหยังเกาะกระเทียมหยังเกาะจีนบ่กระเทียมหยังเกาะเนี่ย
ตั้งแล้ว
มันก็สิมีกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนตัว
นี่นะคะป้าอรก็
เทียมจีน
จะมาช่วยนะคะ กันทำ นี่นะคะเตรียมของนะคะ หลังจากที่กินข้าวแลงอิ่มแล้ว อันนี้มุมแม่ครัวนะคะเดี๋ยว ไปดูคุณย่าพาทำอะไร
อืมอืม
แจ่วขม ปิ้งซี้น
ไปนะเกี่ยว
เอาท่ายก็จะเป็นหยัง ท่ายเขาเจ้าเบิ่ง
กำลังกำลังกำลังได้เด้อ
รอแป๊บรอแป๊บ
มาเด้อทุกคนเอ้ย เบิ่งทาซอยหอมบ่นะ
แม่แม่
เดี๋ยวมาดูย่าพานะคะทำอะไร
นั่งได้
อีกมุมหนึ่งนะคะคุณย่าพานะคะหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็พักนะคะ พักผ่อนก่อนนะคะนี่นะคะคุณย่าพา นั่งอันนี้ก็น้องนะคะอีกคนหนึ่งนะคะ น้องสาวคนเล็กคุณย่าพา กำลังกินหมาก นี่นะคะหลังจาก ทำอะไรเตรียมอะไรเตรียมของเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวนะคะกินข้าว มุมนี้ก็เป็นกาแฟนะคะเป็นกาแฟ นี่ค่ะป้าออนก็มาชงกาแฟแล้วนะคะนี่นะคะเพราะว่ารู้สึกว่า เมื่อยนะคะง่วงด้วยเนาะนี่ค่ะ แก้วกาแฟป้าออนนะคะ กาแฟของโปรดของลุงพลด้วยนะคะเนี่ย ป้าออนก็ชอบสีเขียว ลุงพลก็ชอบสีแดงนะคะ นี่ก็ช้อนนะคะเตรียมไว้
สดๆเนี่ยบ่อยากคักบ่ได้บ่สด
ประเพณี บ้านเราก็ประมาณนี้นะคะคุณ เอฟ ซี อันนั้นก็หม้อต้มอะไรเนาะเนาะควันขโมงเลยนะคะ เดี๋ยวป้าออนพาคุณ เอฟ ซี ไปดูใกล้ๆนะคะควันอะไร ต้มอะไรนะคะ
ๆเรื่องบ้านเขาเว้ย
โอ้นี่นะคะต้ม ต้มกระดูกนะคะ แล้วก็จะเอามาเลาะนะคะต้มให้สุกแล้วก็จะมาเลาะทำเป็น ต้มหรือว่าแกงก็ได้นะคะ
หายากเดี๋ยวคนงานเนี่ย ยอมรับเลย หายใจเนาะ ค่าน้ำยาแยก เอาอันเก้าร้อย เอาน้ำสี่ร้อยนะ เกินเกิน คิดว่ารถให้เขาขับไอ้นี่นะหายใจ
นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะคุณ เอฟ ซี
เอากูยอมรับแล้วกูนี่นะ
นี่นะคะ
แล้วพ่อแม่ ฮะ เออนะว่า
ประเพณีบ้านเราก็ประมาณนี้นะคะคุณ เอฟ ซี
มากับบ่ได้เด้อเจ้า เจ้าเป็นคนเหนือเจ้าก็ต้องได้มา
บ้านของ คุณป้าใหญ่นะคะ เป็นบ้านของลูกชายเขานะคะคุณ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
เออ คือเรา เอาแม่ ทำบุญให้เมียนี่